แล้วก็ทําหน้าที่ในเพศคราว่าเนี่ยรู้สึกว่ามันเต็มไม้เต็มมือเต็มปากเต็มคําดีได้พูดแทนพระเนี่ยเยอะเ <c oughs> พราะบางอย่างพระพูดไม่ได้เ <c oughs> นี่ยขบจริงๆอะเป็นแ <c oughs> ฟนคลับเป็นท c ฟซีแหละแล้วก็เชียร์ <c oughs> แล้วก็วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนนะไม่ได้มาเอาเอากระโถนมาตีใครใจขอบใจครับสาธุครับขอบคุณมากขอบคุณมากสาธุครสาธขออนุญาต มอบเหรียญหลวงูุทวดได้ครับได้ไม่มีที่ปฏิหารครับไม่มีการดนบันดาลในทั้งสิ้นแต่มอบให้ด้วยความรักครับสาธุครับขราวก้าวพระพุทธมณีตอนพระองค์ก้าขผมจรางจริงๆยังแจกเหรียหลวงพุทวดไม่เสร็จเลย ไปถึงที่ทหารครับที่ปัตตานีอ๋อารายการเขานัดมาไปแจกที่ไหนครับแจกในคข่ไข่ท่าที่ปัตตานีเลยเหรอครับปัตตานีโอ้แล้วเดินทางมาเหรอครับวันนี้แล้วก็รีบเดินทางมาแล้วก็เดี๋ยวกลับไปอีกเหรอครับไม่กลับออกแล้วรือว่ากลับเองเหนื่อยแล้วเกินเหนื่อยแล้วเกินครับเยอะอยู่ไหมครับที่นน้นทหารเยอะแล้วก็คือเขาต้องการขวัญกำลังใจมากๆอีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากนอกจากสารพินิจใช่ไหมสายพินิจที่ที่ปัตตานี แล้วก็ทหารต้องการฝันกำลังใจครับจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเวจภัณฑ์รวมไปถึงอาจจะต้องเป็นเป็นเสื้อกรอกด้วยคเพราะไฟายเราอ่ะจริงๆก็ไม่อยากเป็นฝักเป็นฝ่ายเนาะความเป็นพระเนาะนมตตาหมดเสมอกันหมดแต่จำเป็นต้องใช้เขาว่าเอาฝ่ายเราเนี่ยก็สูญเสียอเอยิะ แต้งก็ต้องการวันกําลังใจอย่างยิ่งฝากอาจารย์ด้วยเรื่องนี้ครับเพราะถ้าไม่มีเขาจะไม่มีเราครับเราจะไม่ได้อยู่ดีมีสุขแบบนี้ได้ครับเดี๋ยวลองดูครับรู้ภารละเยอะครับรู้ภารละเยอะภารกิจเยอะครับได้ครับเผื่อว่าเดี๋ยวลองไปหาดูว่ามันจะมีเหตุมีผลตรงไหนเข้าไปช่วยได้จะพยายามเข้าไปอาจจะต้องเข้าไปในค่ายทหารก่อนครับ ได้รับเชิญไปบรรยายในค่ายอะารอย่งนี้นะแล้วก็ประสานใชนใช่ยต้องมีเหตุปัจจัยนั้นเข้าไปแต่เดี๋ยวคงจะไม่นานนี้แหละครับคงอาจจะมีเหตุปัจจัยถ้ามีเหตุปัจจัยร่วมกันมาคงได้เข้าไปเพราะว่าทหารตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเชิญไปเราพูดขนาดนี้น่าจะมีแล้วล่ะทหารน่าก็น่าจะดูอยู่แล้วได้ได้ครับได้เลยได้เลยครับขอบคุณพระจันทร์เออขาบอร์ฉันเอาเอาย่ากมาติดต่อพระเลขาท่านอาาจรย์ เสร็จแล้วเหรอได้ชาร์จเข้าไม่ชาร์จครับเรียบร้อยครับรู้ว่าไม่ไม่ใช้หรอกแต่ให้ด้วยความรักครับขอบคุครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับจะไปโยนทิ้งก็ไม่ว่าไปเตือนทึ้นไหครับเก็บไว้ตลอดครับเปล่าค่ะเป็นเกลือลึกที่สิ้นใส่ชิปไว้หมดเลยให้ใดรู้หมดใช่ไหม ใส่เครื่องติดตามเหรอพร้อมพร้อมพร้อมเครื่องหลังหลังถือนี้ไปแจกลูกศิษย์ใช่ครับนี้จากคียแอัดมินครับของอาจารย์ครับผมแล้วแต่ชอบลูกพ่อโอ้ยตื่นทำแล้วไม่ต้องรอมาๆามาจะถ่ายไรกันเอาเหรอเอาโทษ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 